สวัสดีครับทุกคน ผมกลับมาอัปเดตรายวันเกี่ยวกับการถูกคุกคาม ถูกทรมาน ทำให้อดหลับอดนอน อย่างไร้มนุษยธรรม ที่ผมต้องเผชิญอยู่อย่างต่อเนื่อง รายงานวันนี้เป็นของคืนวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อคืนเป็นอีกคืนหนึ่งที่ยากลำบาก พวกเขาใช้วิธีการโจมตีแบบเดิมในช่วงหลายวันที่ผ่านมา ผมถูกกีดกั้นไม่ให้ได้นอนหลับเพียงพอตามที่ร่างกายของผู้ใหญ่ต้องการเพื่อสุขภาพที่ดี เรามาดูข้อมูลกันครับ
ผมได้นอนแค่ประมาณ สี่ ชั่วโมงครึ่ง และเป็นการนอนที่ไม่มีคุณภาพ การนอนหลับช่วงเรมก็ไม่พอ และผลกระทบก็ปรากฏชัดเจนในคะแนนความพร้อมของร่างกาย โดยตัวชี้วัดทางด้านการฟื้นตัวและคุณภาพการนอนอยู่ในระดับที่เป็นสีแดง ตลอดทั้งคืนมีความผิดปกติในการหายใจ ซึ่งยืนยันได้จากการแปรปรวนของระดับออกซิเจนในเลือด รวมถึงอัตราการเต้นของหัวใจที่เปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง ทั้งหมดนี้เป็นสัญญาณของการถูกรบกวนการนอนโดยเจตนา แม้ผมจะยังสามารถทำกิจกรรมในช่วงกลางวันได้ แต่ผมก็รู้สึกชัดเจนตลอดเวลาว่าร่างกายยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่เพราะมีอาการอ่อนล้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูและให้กำลังใจครับ ขอรบกวนช่วยติดตามและแชร์วิดีโอนี้เพื่อช่วยกระจายความจริงเกี่ยวกับการกระทำอันโหดร้ายและไม่หยุดยั้งที่ผมกำลังเผชิญอยู่ การรบกวนการนอนเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งชั่วร้ายที่ผมต้องเจอทุกวัน แต่มันเป็นสิ่งที่ทำร้ายผมมากที่สุด และนั่นคือเหตุผลที่ผมยังคงบันทึกมันไว้ทุกวัน แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ ขอให้ทุกคนเข้มแข็งมีสติและอย่ายอมแพ้ต่อความไม่ยุติธรรม ขอให้สันติภาพจงมีแก่ทุกคนครับ